ก็โอเคนะก็โอเคก็รู้สึกว่าทาง ทางช่องเจ็ดก็ยังเอ็นดูยังแบบรู้สึกว่า ก็มีอะไรก็นึกถึงเราตลอดอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าอืมเราอยู่ที่ที่ถูกต้องละครับ เราอยู่ที่ที่ถูกต้องแล้วเพราะว่า love love นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่ให้โอกาสผมไลฟ์ซะส่วนใหญ่ครับ ไลฟ์ซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเรื่องหนึ่งที่ที่ดีหน่อย ก็ไม่รู้เรื่องไหนไปดูเองเออไม่บอกไม่บอกให้ดูน่าตื่นเต้นหน่อย ใช่ใช่ก็หลายๆคนอาจจะบอกว่าเออ เงียบไปเยอะเลยเอ้ยหมายถึงว่าหายไปไหนทำไมไม่เห็นมีละครเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆว่าคือละครมีถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าเรา on air ครับผมก็เลยก็เลยอาจจะดูแบบว่าห่างหายจากหน้าจอไปหน่อยเพราะว่ามันจะมีละคร rerun ซะส่วนใหญ่แล้วก็ละคร rerun เนี่ยผมก็แบบโดนตลอดเลยแล้วจะมี rerun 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 ตลอดเพราะคนจะถามว่าทำไมมีแต่ละคร rerun แต่จริงๆว่าไม่ต้องห่วงนะครับปีนี้ได้เจอละครใหม่ของบิ๊กแน่นอนครับผม ก็หลายๆคนนะฮะหลายๆคนก็ด้วยความที่ คิดถึงกองถ่ายเนาะคิดถึงแฟนคลับอะไรเงี้ยครับ ช่วงนั้นก็เวลามันก็เยอะขึ้น นะฮะพอพอมีเวลามากขึ้นแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเพื่อที่จะไปพบปะกับแฟนคลับ มันก็ต้องมีช่องทางออนไลน์ก็คือ TikTok หรือว่า Instagram ซึ่ง ช่วงนี้หลายๆคนก็หันมาเล่น TikTok ทุกวัยเลยต้องอันนี้ต้องต้องยอมรับจริงว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เล่นกันหมด เข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็ แล้วก็ใน TikTok เนี่ยผมก็ได้ใช้ความสามารถส่วนตัว ก็คือการร้องเพลงหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมร้องเพลงได้ อ่าเพราะว่าผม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 เป็นคนที่ชอบร้องเพลงด้วยแต่อาจไม่เคยประกวดครับไม่เคยประกวดไม่เคยอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ว่าเป็นเป็นนักร้องสมัยอยู่มัธยมอ่ะมันมีวงดนตรี กับเพื่อนแล้วเราก็เป็นนักร้องนำซึ่งแต่ว่าผมเล่นดนตรีไม่เป็นผมก็จะชอบร้องเพลง
นำนี่คือร้องนำดนตรี
น้องร้องนำกลองเฮ้ยอะไรครับเนี่ย อ่ะก็คือร้องนำกีตาร์เฮ้ยเออ ก็เป็นนักร้องแล้วก็รู้สึกว่า เออหลายๆคนไม่ไม่รู้ว่าเราร้องเพลงได้ ก็เป็นการรีแลกซ์ด้วยครับก็คือทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงเนี่ยมันรู้สึกมันได้ผ่อนคลายได้ เหมือนกับเอาความเครียดเนี่ยมันออกไป ในตัวด้วยอย่างเงี้ยครับก็แล้วแฟนคลับก็ได้เจอหน้าเราด้วยได้พูดคุยกับเราทางอาออนไลน์นะแล้วบางคนก็น่ารักส่งของขวัญให้อย่างเงี้ยครับก็เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดครับผมก็ขอบคุณครับจริงๆผมร้อง เก้าสิบ ร้องแบบเพลงเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ยครับเพลงแบบเพลงละครเพลง ไม่ค่อยได้อัปเดตเพลงใหม่สักเท่าไหร่ก็ส่วนใหญ่เพลงที่มันอยู่ใน ในในสมองของเรามันก็จะเป็นเพลงเก่าๆหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นเพลงเก่าๆที่เขาเรียกว่าเป็นเพลงเพลงอมตะ
คุ้นอ่ะ
เพลงแบบคือร้องมาแล้วหลายๆคนเนี่ย
ลอง
รู้จักร้องตามได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยมันก็เลยกลายเป็นว่าน้องๆยุค ยุคใหม่แล้วก็พี่ๆที่โตกว่าเราหน่อยห่างกันสัก เจนเจนมันก็สามารถมาสนุกในในอ่าในช่องได้
ขอเพลงได้เปิดเพลงให้เป็นดีเจแต่ไม่เปิดเพลงเราร้องให้ฟัง
ขอเพลงได้ ใช่ก็ก็ร้องด้วยเปิดเพลงด้วยสลับกันไปบางทีเราร้องตลอดก็ไม่ไหว
เหนื่อย
อาจจะแบบร้องเพลงหนึ่งเปิดเพลงหนึ่งแล้วก็ร้องสองเพลงเปิดสามเพลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ แต่จริงๆถามว่าร้องทำไมถึงร้องได้ทุกเพลงเพราะว่าผมมีมันมีแอปพลิเคชัน
อ๋อ
ที่เราสามารถเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อดูเหมือนคาราโอเกะเลยครับมีทุกเพลงบนโลกใบนี้
อ๋อ อืม
แล้วเราก็ search แล้วก็เป็น backing track ขึ้นมาให้เราแล้วซึ่งเป็นแบบเป็นไฟล์ดีมากๆใช่มันก็เลยแบบเข้าทางเลยสบายมากถามว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ร้องเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่ายละครด้วยแต่ว่า
อืม เออ
ช่วงไหนถ้าว่างเนี่ยจะสัญญาว่าจะกลับไปร้องเพลงให้ฟัง
อืม
ครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย
เออแฟนเพลงเรียกเริ่มเรียกร้องหา
ก็เริ่มถามหากันน้องๆ เอฟ ซี ก็แบบว่าไม่มาร้องเพลงให้ฟังเลยอะไรเงี้ยแบบมีพี่บางคนแบบว่ามาเจอตอนแรกไม่รู้จักเราเลย แล้วก็มาเจอเราใน
อืม
TikTok แล้วก็แบบใครเนี่ย
บางคนเขาเขาไม่รู้ว่าเราเป็นนักแสดงใช่ไหมเขานึกว่าเราเป็นนักร้อง
เออใช่แล้วเขาก็ เขาก็นึกว่าเราเป็นแบบ influ ในช่องอะไรเงี้ยแล้วก็มารู้ทีหลังว่าเอ้าเป็นดาราเหรอก็กลายเป็นว่าเราก็ได้แฟนละครเพิ่มขึ้น
อ๋อ
อะไรเงี้ยแล้วพี่ๆเขาก็แบบว่าหายไปหลายวันเลยหายไปหลายเดือนจังไม่มาร้องอะไรเงี้ยคือมันจะมีกลุ่มกลุ่ม เอฟ ซี ที่ว่าเขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมก็จะเข้าไปอ่านแล้วก็จะตอบว่าเดี๋ยวว่างเดี๋ยวกลับไปร้องเพลงให้ฟังใจเย็นๆอะไรเงี้ยครับก็ยังไงถ้าเกิดใครคิดถึง บิ๊กนะฮะใน TikTok เดี๋ยวเจอกันได้
อ่ะฝากช่องสิ
ฝากติดตามหน่อยกันครับบิ๊กกฤษฎานะครับภาษาไทยบิ๊กกฤษฎานะครับ search ไปก็จะเจอบิ๊กเลยนะครับก็ไปติดตามกันได้แล้วเดี๋ยว ช่วงไหนว่างๆมาฟังเพลงเพราะๆกันนะฮะ
อืม
ครับผมใช่ใช่ใช่ตอนนั้นก็ตอนนั้นก็ชอบพระเครื่องก็แบบว่าอยากเผยแผ่บารมีหลวงพ่อที่เราศรัทธาอะไรประมาณนั้นใช่ครับจริงๆมันมันเป็นอีกอีกโลกใบหนึ่งเลยนะครับ
อืม
TikTok เนี่ยคือเราได้เจอคนใหม่ๆเราได้เจอ คนหลายๆรูปแบบ คือคือคือผมเชื่อว่าการที่เราพิมพ์หากันเนี่ย มันผ่าน มันผ่านสมอง คือการที่เราพูดเนี่ยมันคิดแล้วพูดเลยแต่ว่าการที่เราพิมพ์เนี่ยมันต้องคิดก่อนแล้วค่อยพิมพ์เพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าคนที่พิมพ์มาหาเราเนี่ยเขา ทัศนคติเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งความที่โชคโชคดีของบิ๊กคือ น้องๆหรือว่าแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างน่ารักแล้วก็เวลาพูดคุยกันในในช่องเนี่ยมันก็จะแบบมีการหยอกเล่นกันไปเล่นกันมาแล้วมันก็สนุกครับทีนี้พอใครเข้ามาดูแล้วแบบห้องมันมีความ คุยกันยกแย่กันไปแย่กันมาสำหรับนักแสดงกับแฟนคลับอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเออมันก็ดูสนุกสนานอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็พยายามอยากจะให้ทุกคนที่เข้ามาในช่องเราเนี่ยมีความสุขนะครับแบบบางคนก็ทำงานเหนื่อยๆมาแล้วก็มาฟังเพลงเพราะๆหรือว่ามาฟังเราร้องเพลงอะไรเงี้ยครับแบ่งความสุขส่งพลังดีๆต่อกันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
อืม
ครับ คือคือทางช่องก็ได้บอกมาเหมือนกันว่าถ้าเกิดแบบว่ามีโปรเจกต์อะไรเนี่ยก็ ก็ ก็มาบอกได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมผมคือผมช่วยทางที่บ้านเนี่ยดูเรื่องของคลินิกด้วยเปิดคลินิกทันตกรรมอยู่ที่สัตหีบแล้วก็บ้านฉางเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่มีเวลาว่างช่วงนั้นก็ก็ต้องไปดูคลินิกด้วยแล้วช่วงนี้ก็ต้องดูคลินิกด้วยแล้วก็ต้องถ่ายละครด้วยมันก็อาจจะเป็นสอง job ก็เลยแต่ว่า ถ้าเกิดมีโปรเจกต์อะไรที่คุยกับเพื่อนๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจเนี่ยผมก็ ตั้งใจจะเดินเข้าไปคุยกับทางผู้ใหญ่ของช่องแล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งผลงานอะไรเงี้ยก็อยากดูก่อนครับว่าจะทำอะไรมันมันมันโปรเจกต์มันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็แล้วอีกอย่างหนึ่งโปรเจกต์อะมันมันมันสำคัญเนาะแต่ว่าเวลาของเรากับ กลุ่มเพื่อนที่เราจะทำด้วยกันเนี่ย มันจะต้องตรงกันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็ต้องถ่ายละครบางคนก็ต้องทำธุรกิจอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่ามัน มันหาเวลาตรงกันยากแต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดว่า บุญภาวาสนาส่งคงได้คงได้ลุยกันสักตั้งอ่ะครับผม คงได้ลุยกันสักตั้งใช่ใช่ใช่ ก็ติดตามนะฝากติดตามด้วย
ใช่
ก็ช่วงนี้ ยังไงก็ดูละครก่อนนะครับผีเสื้อสลับลายใครคิดถึงกฤษฎาก็เจอกันได้ในละคร
จ้ะ
ขอบคุณสำหรับคำถาม <laughs> โอเคเรื่องความรักก็ไม่ไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดครับ
ก็
หลายๆคนก็เห็นกันอยู่แล้วผมไม่ได้เปิดก็
ก็ที่ทำคลินิกก็คือ
ใช่ครับก็ก็โหนานแล้วฮะ
เออ
ตั้งแต่แบบสมัยเรียนหนังสือก็นานแล้วสิบห้าปีแล้วครับ
โอ้ยแต่งได้แล้วมั้ง
ใช่ ก็ถ้าเกิดแต่งก็เดี๋ยวบอกครับผม
เออ
ถ้าเกิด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 แต่งก็เดี๋ยวเชิญพี่ๆไปด้วยเออ ก็
อะไรเงี้ย
ก็ มันก็เหมือนวางแล้วเนาะมันก็หลายๆอย่างนะมันก็ทุกวันนี้มันก็เหมือนกลายเป็นว่าเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยครับทั้งเรื่องธุรกิจการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ทุกอย่างมัน มัน มันเหมือนแบบ เพื่อนคู่ชีวิตอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับที่แบบว่ากินก็เหมือนกันออกกำลังทำอะไร ศึกษาอะไรแบบมันก็ ก็ดีครับก็ดีก็ดีไม่เหงาดีนะเลี้ยงก็เลี้ยงแมวด้วย
อืม อืม
มีมีมีลูกแล้วนะเป็นลูกแมว
อ๋อเหรอเหรอ
เขาน่ารักมั้งครับแฮ่ ก็ไม่รู้นะก็ทุกวันนี้ก็ยังมองเขาน่ารักอยู่ก็คง
เออ
นะมันก็คงเป็น
อืม
ไม่รู้สิครับมันเป็นความรู้สึก คือมองแล้วก็เออ
เออ ก็คือยาวนานที่คบกันมาเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนจริงไหมคะ
ก็ใช่ครับ เหมือนเป็นเพื่อนครับคือแบบทุกวันนี้ก็เช็คความรู้สึกก็มองเออก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมเลย
อืม
<laughs> โอเคอะไรเนี่ยผมต้องมาตอบ
ปิดไม่ได้ปิดแต่หาดูเองในโซเชียล
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดหาดูเองฮะหาดูเองอาจจะหาดูยากหน่อยนะครับเพราะเขาไม่ค่อยโชว์หน้า
โอเคนะ
โอเคขอบคุณครับ
ถ่ายรูป